สวัสดีครับผม มีโอกาสจะไปหับหลานเนาะ อยู่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนี่ ก็เลยเอาเส้นทางนี้มาฝากครับ ระหว่างมวกเหล็กกับ อำเภอวังม่วงครับผม แต่ก็แปลกนะ เวลาเขาหุบเขาทำไมภาพมันเบลอครับ บ่เข้าใจคือกันครับ แต่เส้นทางนี้ วิ่งไต่ตามเขาเนาะครับผม นี่บรรยากาศ หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าหน้าฝนก็เขียวชอุ่ม วิ่งเลาะตามหุบเขาเนาะครับ ไปหาหลานอยู่อำเภอวังม่วงครับผม นี่ ไปเรื่อยๆครับ เส้นทางคดเคี้ยวถนนถือว่าดีนะครับผม นี่ครับ บ่มีหลุมมีหยังเลย เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับผม สวัสดีครับผม ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอหลานนะครับเนาะ รอหับหลานครับผม